เออ
กูก็ไม่รู้ว่ากู
มือลั่นมือลั่นนี่มือลั่น
เอ๊
ไปเฮียกูจะเผาหน้ามึง
โอ้โหโอ้เฮ้ย เอาละ เดี๋ยวกู
ใช่ใช่กลับมาอีกครั้งกลับมา
อย่าอย่า
เฮ้ยไอ้ฟิล์มคนไหนวะ
ใจเย็น
เออ ยังไงเอฟพีที่ศูนย์เจ็ดเรียบร้อย
กูไอไอ สีชมพูฟุ้งฟริ้ง
แอดไปละ
ใช่ผมผมผมสีแดงผมเป็นซาซาบิตัวน้อยๆเพื่อนผมเพื่อนผมเป็นมันนี่อะพี่ที่มันมี
เฮ้ย
CATOMEGA
ทองอะ
โอ้มันต้องของพี่แอดหมดแล้ว
เนี่ยโพส
อ่าอ่าอ่าเจอด่านแล้วเหรอ
โอ้
มีด่านนี้ด้วยนะ
โอ้ไอ้ด่านเฮียดีนะเออเออเออ
โอ้ดูหน้า
อ่า มึงกับกูเหงาอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่มีเทคกับเขาไอ้สัตว์
เออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นเงากับกับกับพวกกูไอ้เหี้ย
เซิร์ฟไงสเมิร์ฟเราเรามันสเมิร์ฟเราเรามันของจริง
อ๋อของจริงเลย
ใช่ของจริง พูดเลยไอไอแชทด้วยไอ้เหี้ย <laughs> บอกตัวเองไอ้เหี้ยไม่ได้บอกใครอีกเลย
ไม่ยูนิคอร์นมันไม่เขาตรงกลางเว้ย
มันอันนั้นมันล่างมันยังไม่เอออันนั้นอะ
ไอ้
ไหนอะสี่ขาเห็นมีเลย
ยูนิคอร์น
โร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรมึงเนี่ย เฮ้ยมึงเยอะเกินเยอะเลยนะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ็กเซียเกือบตายสัตว์
มันมันเยอะจังไปเหี้ย
มันเยอะมากเยอะมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ โหว่ามันเอากูเออแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วไอมาแล้วไอมาแล้ว
โอ้ยพ่อมึงโอ้โหโอ้โหเยอะแท้ละ
โอ้ยขึ้นไม่ได้
แม่งเลยติดโล่อีกแล้ว ซ้ำซ้ำเอ้ยหลัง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 
โอ้ ยพ่อมึงโดน
โอ้ โอ้โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยถ้ามันต่อยได้นะเมื่อกี้
สวยสวยกัสสวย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 เออเออ
กูก็ไม่รู้ว่ากู
เออ ตอนนี้เราต้องไปซีแล้ว
อ๋ออ๋อ
สีแล้วไปซีแล้วโกโกโกซีโกซี
เรียกกระหน่ำยิงจนหน้าจอกระตุกอะไอ้สัตว์
เฮ้ยฟิล์มสำเร็จมึงตกบ้างไหม
หายไม่ไหน อย่างตอนนี้เออ
โอ้ยโอ้ยโห
อ๋อระเบิดเลย
โอ้โห
โห
เอ็กเซียอยู่ไหนวะ
ระเบิดไฟ
ไอไอไอหัวหัวเล่มหัวโล้นๆอ่ะไอหัวโล้นๆอ่ะ
หน้าตามันคล้ายกัน อ่าตัวไหนฮิตแมนไซ
เออ
เออ
ตามะ
อ๋อโอไปแล้วโอ้มาแล้วมาแล้ว
โอ้โอ้ โอ้
มาแล้ว
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
โอ้โอ้
มาแล้ว ไอ้เหี้ยมันมันได้ไปเยอะมาเลย
เหี้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีบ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 ีมาบีมาบี ให้เปิดอันตีวะอ๋อโหโอ้รู้เรื่องเลยเหี้ยใครเปิดอันตี
โอ้โห
ชึบชึบชึบโอ้ย แต่ แล้วเมียมาตาชั่วคราว
ไปหน่อย เออ
ตีตัวพี่คือพุ่งใช้ขวานใช่ไหม
ใช่ใช่สับมันจะสับแล้วมันก็สตันพี่ แล้วคือตอนนี้
มันพุ่ง
เฮ้ยฟิล์ม
กูกำลัง
ได้ใช่ไหม
ตัวอะไรมาตอเหรอ
คราวนี้กูก็กำลังจะตาย
อ๋อไอ้เจมันตาคูณหนวด
ดี
ซับแม่งเลยเฮ้ยมีแค่เนี้ย
ใช่พี่ใช่เลยไหมพี่
พุ่งใส่ไม่มีใครเจ็บเลยใช่ไหมเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้โหแม่มึง
ติดอะไรวะ
ช่วยเพื่อนเลย เออเฮ้ยสับ โห
โอเคโอเค
อ้อม
เจ็บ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 
เฮ้ยไปซีเหรอ
อ๋อเหี้ย
โอ้
โอ้โอ้
เต็ม
โอ้ย
โอ้กัดโอ้ยเหี้ย
กระบาล
มันไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยมึงตามหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยเดียวเดียว เออแตก
ได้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 โอเค
ซ้ำมัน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 ตายซ้ำมันตาย
เรียบร้อย
ตรงนี้เพื่อนมันเยอะ เพื่อนมันเยอะมากเพื่อนมันเยอะมาก โอ้ยโอ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เฮ้ย
ตรงนี้ฝั่งตรงฝั่งนี้โหฝั่งนี้ไม่เหี้ยเออพ่อมึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูถอยมาก่อนแล้วกันเนี่ยโอ้แม่งเอ้ย
หลบ
โอ้ยผ่านใครวะโอ้ย
กูเถอะ
เขาตายหมดเลยเหรอ
เอ็กเซีย
ข้างข้างบนข้างบนโดนยิง โอ้ยเหี้ยพ่อมึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายโอ้ยโอเคโอเค
โอ้โหเหี้ยไม่ทันเตะ
เฮ้ย
โอ้
คุย
ยิงจนวินาทีสุดท้ายไอ้สัตว์แค้นมาก
อืม
มึงเขียนเขาว่าชนะสักทีดิเฮีย
มันอยู่ไหนวะฉัน
เฮ้ยพ่อมึงเยอะนะโอ้ไอ้เหี้ยมันโดนหัวกูเต็มเต็มเลยโอ้
โอ้ย
เป็นน้ำเสียงที่แลดูจะมีความสุขเหลือเกิน เออ
โอ้เคเตอร์
เอา
เออกูพยายามกูพยายามเอาเหี้ยเอาเอาตายสามโอ้ bro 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 ไงไหม
เฮ้ยคันนี้กูยังไม่ได้ใช้เลยฮัลโหล
เออสวยสวยกัดสวยสวยสวยเออ
เอ อ
ถังแม่งเลยเหี้ย
อย่าให้กูอย่าให้กูร้องงั้นอีกนะ
เฮ้ยคันนี้พัง
กูเจ็บคอกู
ไปกันแทงไอ้เหี้ย
เฮ้ย เออเฮ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เนี่ยมีเยอะเลยแต่เนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีกูมาให้แล้ว
เฮ้ยซาซาบีเข้ามา เอายิงไป
แตกหนึ่งโอ้ยไอ้เหี้ย
เออเออกูแตกเออ
กันแทงกันแทง
เฮ้ยขอบคุณที่ส่งฮิวให้กู
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ help me เอาไปต่อเลยไปต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ซาซาบีไอ้เหี้ยตัวใหญ่เออ
อ่าอ่า
เหี้ยมาตายข้างๆกูด้วย
อ่าอ่าเออเออเออแตกเออ เฮ้ยสวยสวยอ๋อว้าวมืดมืด
เฮ้ยกูมือ
มือลั่นมือลั่นนี่มือลั่น
เอ๊
ไปเฮียเวียเผาหน้ามึง
บอกวะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เพื่อนกูนี่หว่า
กูเล่นได้ยัง
โอ้ยมองไม่เห็น
ไอ้เหี้ยนั่นได้ยังเฮ้ยได้แล้วแจ๋ว
ไอ้สัตว์เอ็กเซียไอ้เหี้ย
เอาอีกแล้วอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้
โอ้ยเหี้ยไวชิบหายเลย
โอ้โอ้พ่อมึงพ่อพ่อมึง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 อ่า มาแล้วกักมาแล้วโอ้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 เหี้ยโอ้โอ้โหโอ้โหนี่กูดงเหี้ยเลยเนี่ย
โอ้ โอ้โหเหลือมึงคนเดียวเนี่ย
โอ้โห
เออเออเออ
เหี้ย ปลดตี้ครับ
เออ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 พยายามเลย
โอ้
โอ้ไม่ไม่โอ้ เออเขาว่าชนะสะกดยังไงนะ
โอ้ยก็เอาตอนกูจับไมค์พอดีเลย
บี
โอ้โอ้ โอ้แย่
มาอีกแล้วเหรอเอ็กเซียมึงให้กูพักหน่อยได้ไหมเนี่ย อุ้ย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 
เฮ้ยเอ็กเซีย
ทำไมไม่เข้าเลยวะ
ยิงช้าจัดเลยสัตว์
โอ้โห ขโมยขโมยขโมยเยอะขโมยขโมยเยอะเปล่ากูไม่อุ้ยเยอะอยู่
ใช่ใช่เยอะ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 มากเยอะมาก
โอ้ยโอ้ยเหี้ยอือหือไอ้เหี้ยโดน
ยิงสไตล์ตัวประกอบ
อุ้ยอุ้ยเอาได้ว่ะ เอ็กเซียมือใหม่เหรอวะ ดูแปลกๆอยู่นะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ป้อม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 
เฮ้ยแต่เราเอ้ยเรายืดได้แล้วยืดได้แล้วดูดีนะดูดียืดได้แล้วได้
กูจะตายเอื้อ
ดูดี
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงอะไรวะเนี่ย เออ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 
อ๋อ
ที่มันของ
บัส
ว่าใส่เที่ยวไอ้เหี้ย
เออ เออ
โอ้เชิตโอ้โอ้บอส
เฮียโอ้เฮียโอ้บัส
โอ้บ้าอุ้ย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 เหี้ย
ลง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 มันโอ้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 
อุ้ย รู้จักเปล่าเอ็กเซียแต่งท่อ
เอาภาพ
ไปเอนะ เอ้ยกูขอ
ทุกคนครับ
เฮียเด็กแว่น
ทุกคนครับไป A A มีสามตัวทุกคน
มันยังไม่ไปเลย
A มีสามตัวกูย้ำไว้นะ
อ๋อ
เฮ้ยเอ็กเซียมานี่เด้ เมื่อกูต้องคิดบัญชีกัน โอนมาเลยธนาคารออมสิน
ได้เลยเอาเลขมา
เฮ้ย
อุ้ยมันเยอะมันเยอะตรงเนี้ยไม่ได้เชื่อกูไม่ไหวตรงเนี้ย
เฮียระเบิดลงที่เดิม
เมทัส ให้เมทัสไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ็กเนี่ย
มันมันมีข้างบนอ่ะ
เฮ้ยซาซาบิมันกากจังวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พูดไปพูดไป
เฮ้ยเขาชุบกันนะ
โอ้โหตรงนี้กูโอ้โหพ่อ โอ้โห แตกไม่เคยจัดการเดี๋ยวกูไปจัดการเอง
กูเป็นเชี่ยอะไรคำนี้เนี่ย
เอ้
โอ้ย
ย
โอ้เช็ดเช็ดเช็ดโอ้เช็ด
โอ้ย เฮ้ยติดไอ้เหี้ยติด
โอ้เช็ด เฮ้ยพ่อมึงเอ้ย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 เหี้ยชิบหายแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยอะไรไม่ให้มึงยึดหรอกไอสัตว์นรกเออเออเอ เอเอเอ
อ่ะแต่มันก็ยึดได้นะ
คือเออกูดูกูดู
เฮ้ยแต่
ไม่
กูดิ้ง
เป็นสามวิ
ถึง
กูดิ้ง
เฮ้ยกูปัก
ลิง
อย่าอย่ากูขออย่าเอากลูกลูมา
เอ็กเซมาแล้ว
เอ็กเซียอยู่ไหนวะ
ข้างบนกูได้ยินเสียงเด็กแตกท่อเหี้ย
มานี่ดิสนะ
เรียกตำรวจมา
โอ๊ย เฮ้ย
วะ
พ่อมึงดังจังวะ
เฮ้ยข้างล่างไอ้เหี้ยว่าอยู่
นี่หน่อย โอ๊ยกูปี
เฮ้ย ยาหน่อย ยา ยา
ว้าว
เออโดนเออ
ออส
อาร์ติเกีย
โอ้ยปิงโว้โอ้ยปิงปิงปิงไอ้เชี่ยโคตรปิงมหาไอพิมหาปิง
มาหาปิงเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยยื้อไว้นะยื้อไว้นะเมียตียื้อไว้ยื้อ
ปืบ ไปแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ากูล่วงอีกแล้ว
ไว้ยื้อยื้อในวงไว้กูจะไปหามัน
พี่เกดหลุมเฮีย
เออไอ้ติด สวัสดีฮะโอ้ยกูยังปิงเหมือนเดิมเลยเพื่อน
ไม่รู้กูจะตีอะไรกับใครเลยแล้ว
โอ้ยปิง
เหี้ยอะไรวะ
แต่วะโอ้โอ้
ตายตายตัวนึงตายตัวนึงตายตัวนึง
อือหืออือหือ
เยอะเยอะเยอะ
โอ้ยปิงเท่าไหร่วะเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาแล้วตรงนี้มาแล้ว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 
เก้าสิบเก้าสิบเก้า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 สิบ
ระวังนะระวังนะ
มาแล้วมาแล้วแห่มาแล้วมันแห่มาแล้วแห่มาแล้วแห่มาแล้ว
โอ้ยสามตัวตรงนี้สามตัว
มึงเจอตัวประกอบไตโอ๊ย
เออบัว บัส
แอว เฮ้ย
บ้าน
ในที่สุดก็ชนะ
โอ้ยปิง
แต่ชนะรอบแรกไอ้เหี้ย
ยังพี่ยังยัง
ชนะรอบแรกก็
ชนะรอบแรก
ยังยังยังอันอันนี้รอบสุดท้ายเลยพี่
ดันรอบแรก รอบสุดท้ายนะ
เออรอบสุดท้ายแล้ว
โอ้ยปิงจัดจัด คลิปนี้ออกไปนะฮะเนื้อหาเหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุมากกว่าสิบแปดปีขึ้นไป
เออ
<laughs> อุ้ยบาบาทศว้า กูมองไม่เห็นเว้ย
เออตายตัวนึงตายตัวนึง
โอ้
ไหนวะ
แต่ไม่มีใครซ้ำให้กูมันจะชุบแล้วอ๋อเหี้ยเรียบร้อยเหี้ย
อุ้ย
เกิดไปเป็นลูก
โอ้โอ้โอ้
ตัวเพื่อน
โออิชิ อิชิตัน
มันมาจากไหนวะน่ะ
อยากไม่รู้
อิชิตันไงมึงว้า
กด
เอามันโดดไปอีกแล้ว
เออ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 ใครไอไว้เหี้ยฮัสซิล
ใช่เธอเอเออใครพระเจ้า
อ๋อ
กู
ฟู
เอา
ฟูฟูฟูแตกแตกไอ้สัตว์แตก
เร็วสิเร็วสิ เอ็ดกูไอ้สัตว์
โดนอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เออยืดได้ยืดได้โอเคโอเครอดีๆเออสวยใครมันลูกตุ้มโดนเมื่อกี้นี่โคตรเท่เลย โอ้
กู
อ้าวสัตว์ระเบิดกูแม่งด้าน
เอา
โอ้ย
เอาเลือดกูลดอีกแล้วโอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเยอะเยอะเยอะกัดกัดกัดฟูมันฟูเลย
เอากูปิงไอ้
เอาละ ไปเอปะ
อื้อ
เอใช่ไหม
เออตายใช่พี่ไปเอพี่ไปเอพี่ซ้ำยูนิคอร์นแม่งเลย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะคือมัน
เฮ้ยใครมัน ปิ้วๆแถวนี้วะ
turn A turn A กันดับ
มันมาก่อนมันมาก่อนมันมาก่อน โอ้โอ้โอ้
จะจะอะไรเพื่อนกูเออตายเรียบร้อยเออเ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 อ
อื้อ อุ้ยเต็มหัว
go go
เมทัสนี่เหี้ย
เมทัสเมทัสมาเมทัสมา โอเคมันอยู่ข้างบนแน่เชื่อกูข้างล่างก็ ตายตัวนึงตายตัวนึง
เมทัส
ตายสอง
มึงมึง
ตายหาซะ
ตายสามตายสาม
ของกูของกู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 เชี่ย
อ้าว
เฮ้ยมาก็
เปิดไปเลยติ
เอาแล้ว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 พี่อ๋
ติ๊กกู
บอส
อบัส นี่เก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 
โอ้บอสไม่เชี่ยเชี่ย
บัส
ปีกแล้ว
โอ้ โอ้พี่ปล่อยกูนะ
ช่วงหนึ่ง
ปล่อยกูนะ
อ้าวไอ้เหี้ยกันได้
โดนดึงขาไอ้เหี้ย
ปล่อยกูนะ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 ชีวิต
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยผีเสื้อตัวใครตัวมัน
เออ turn A turn A turn A กันดั้ม แตกเออ
มาแล้วเนี่ย
จริง
ตายตายเออ
เฮ้ยเออ
เออบามาทอสหลังเราหลัง
อันติละเว้ย
เออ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 อะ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 
ตายเหี้ย
อ้าว
อะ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 
พุ่งไปหามันทำไม ไอ้เหี้ยตายโง่อีกแล้ว
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยากตายไม่เอา
เป็นมันยึดแล้วอะ
อุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยจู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 
โอ้โอ้เยอะเยอะแจกมันเยอะ
เมทัสรอดอีกแล้ว
โอ้
กำเยอะเยอะเดี๋ยวทัดหลอดเอ้ยไอ้เหี้ยเข้าไปเราโดนตรงนี้ เออไอ้เหี้ย
แล้วกูมาทำอะไรตรงนี้มาเนี่ย
มันมันมันเอ้ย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 ไอ้ไอ้สัตว์อะไรเนี่ยมาทำไมเนี่ยมาทำไมกระทืบมันกระทืบมันเออตายตัวนึงตายตัวนึง
เอามึงมาทำไมเนี่ยเอาเอาเอา
ยูนิคอร์นอยู่นี่เออ
ดันเลยเพื่อน
เออเออ
อือ
เออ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 
อือ เอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเอ้ยปิงเหือเอ้ย
เอ้ยวุ่นวายวุ่นวายมาเออเตะโอ้ย
บอกว่าตัวเดียวตัวเดียว
โอ้โอ้ยโอ้เฮ้ยไอ้สวยสวยเออสวยพี่อย่างนั้นแหละไปได้ละถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
แจ๋วแจ๋ว ในที่สุดกูก็เป็นประโยชน์กับเขาสักที
เป็นนานแล้วพี่
บัส
แต่พี่เพิ่งรู้ตัวเฉย
โอ้
ว้าวจะตัวตัว
ได้ได้
โอ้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 
เอ้ย
อย่างเงี้ยลูกปืนหมดพอดีเฮียกันเลยได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยยึดเฮ้ยเกือบยึดได้ละ ได้ได้ได้แต่ระวังตายอย่าอย่าตายอย่าตายบ่อยอย่าตายบ่อยอย่าตายบ่อย เฮ้ยพ่อมึงไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยมันมีอีกแล้วเหรอ
เอ้ยมัน
ละสอง
ลงล่างเลยกู
ต้องไป
ครั้งสองครั้งที่กูนับอะสองครั้งสองครั้ง
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ อ
เฮ้ยโอ้ยเหี้ย
กูรอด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 
อืม หลงฝูงอะ กู อะไรวะเนี่ย
โอ้บาพอพอไป เฮ้ยเอางี้แหละเปิดตีตรงนี้แม่งเลยสัตว์กลางดงไอ้เหี้ย
นี่พอตามต่อยอื้อเชี่ยววืด
แล้ว
เออโอ้ยโอ้โห
ไอ้เฮียมันแปดแปดแล้ว ไปละ เอาแม่งเลย
เออพ่อมึง
เฮ้ยเราได้เราได้แล้ว
เออ
อ่าเออช่วยเพื่อนไม่ทัน
เดี๋ยว
เอาตัวตัวตัว
กู
โอ้ยเพิ่งจะมาหายปิงเอาตอนนี้อือผลักออกโซนเลยเนี่ย
เออระวังระวังใจเย็น
ดี support มุมนี้แหละไอ้เหี้ยมา
เฮ้ยมึงมาทำไมมึงมาทำไมอู้หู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 อย่าเอาตาย
ไม่ออกไปไหนทั้งนั้น กูไม่ออกไปไหนทั้งนั้น
เฮ้ยตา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 ยสองตายสอง
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ตายตายตายเฮ้ย อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยลูกปืนหมดลูกปืนหมด
yes
โอ้
แล้ว
yes boss
โอ้ชนะ
ปิง
โอ้
โอ้ชนะ เฮียกูไม่มีบทเลยสัตว์แม่ง ไอ้เฮียคำว่าชนะมันเขียนอย่างนี้นี่เอง
คือคือมึงบ่นคือมึง
มันได้เหรอวะ
อะไรอะ
พยายามจะได้
ลัส
ได้ไง
ลัสโซใครวะ ฝั่งนู้นเหรอ
อ๋อ
เออผมว่า
อ๋อ
เยส
อ๋อ
CATOMEGA ขึ้นญาติกูเองยูนิคอร์น แต่ตัวข้างๆเขาใหญ่กว่านะ
อะฮะ